นายกฮุนเซนประกาศก้าวลงจากตำแหน่ง ส่งไม้ต่อฮุนมาเน็ต ลูกชายคนโต การเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งแรกในรอบเกือบ สี่สิบ ปี จะเปลี่ยนโฉมหน้ากัมพูชาอย่างไร สวัสดีค่ะ หลังจากที่อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมานานเกือบ สี่สิบ ปี ในที่สุด สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ออกมาประกาศนะคะว่าเขาจะก้าวลงจากตำแหน่ง แล้วก็ส่งไม้ต่อให้ลูกชายฮุนมาเน็ตขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนค่ะ ผู้นำที่อยู่ในอำนาจยาวนานมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ก็คือสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอยู่ในอำนาจมา สามสิบแปด ปี ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบันสมเด็จฮุนเซนอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา เพิ่งจะเลือกตั้งไป แล้วก็พรรคของสมเด็จฮุนเซน ซี พี พี Cambodian People's Party หรือพรรคประชาชนกัมพูชา ก็ชนะแบบแลนสไลด์ ได้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่ง จากที่นั่งสสทั้งหมดในสภา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่งถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าได้จำนวนสสมาเยอะแล้ว ถือว่าลดลงนะคะ จากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วค่ะ การเลือกตั้งปี สองพันสิบแปด พรรค ซี พี พี ชนะทุกที่นั่งในสภานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่งเลย แต่ว่ามาเลือกตั้งปีนี้หายไป ห้า เก้าอี้ด้วยกันค่ะ พรรคฟุนซินเปกได้ไปนะคะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะออกมาบอกค่ะว่าคนมาใช้สิทธิ์เยอะ แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สะท้อนออกถึงความเป็นประชาธิปไตยแต่กระนั้นก็ตามทางสหรัฐอเมริกากับ อี ยู ก็ออกแถลงการประณามการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะว่าไม่เสรีและไม่ยุติธรรมค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านหลัก พรรค Candlelight Party หรือพรรคเพลิงเทียน โดนแบนออกจากการเลือกตั้ง ส่วนพรรคอื่นๆอีก สิบเจ็ด พรรคก็เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคใหม่ หรือไม่ก็เป็นพรรคที่เป็นพันธมิตรกับพรรค ซี พี พี อยู่แล้ว เขาก็เลยมองว่าการเลือกตั้งแบบนี้ประชาชนไม่ได้มีทางเลือกแต่อย่างใดนะคะ ทีนี้กกต.กัมพูชาเนี่ยเขาก็อธิบายแบบนี้นะคะว่าพรรคเพลิงเทียนหรือว่าพรรค Candlelight Party พรรคฝ่ายค้านหลักเนี่ยส่งเอกสารไม่ครบค่ะ ก็เลยถูกแบนนะคะ ไม่สามารถลงเลือกตั้งครั้งนี้ได้ แต่ว่าทางพรรคเองก็บอกว่าเอกสารเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องส่งเลย แม้กระทั่งสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นปีที่แล้วก็ตามอ่ะแต่ว่าอยู่ๆก็มีกฎใหม่งอกออกมานะคะ พรรคนี้ค่ะเพิ่งจะตั้งขึ้นเมื่อปีที่แล้วจากอดีตพรรคฝ่ายค้าน แล้วก็ไปชนะการเลือกตั้งท้องถิ่น ยี่สิบ บสองเปอร์เซ็นต์ ฟังดู ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ ไม่ได้เยอะอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามองจากมุมของพรรครัฐบาลหลักก็คือพรรค ซี พี พี แล้วก็อาจจะมองว่าต่อไปเนี่ยตัวเลขตรงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ ก็เลยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมค่ะ แล้วย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนการเลือกตั้งปี สองพันสิบแปด ศาลก็สั่งยุบพรรคฝ่ายค้านที่มีชื่อเสียงอีกพรรคนะคะ ก็คือ ซี เอ็น อาร์ พี แล้วแกนนำพรรคเนี่ยชะตากรรมมีสองอย่างค่ะ ไม่ติดคุกก็ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ การเลือกตั้งปี สองพันสิบสาม เกิดอะไรขึ้นถ้าเราย้อนกลับไปอีกนะคะพรรค ซี เอ็น อาร์ พี ได้คะแนนไปมากถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แถมการเลือกตั้งท้องถิ่นปี สองพันสิบเจ็ด ซี เอ็น อาร์ พี ก็ทำได้ดีอีก แต่ในที่สุดศาลสั่งยุบพรรคค่ะ มูโซชัว อดีตรัฐมนตรีที่ตอนนี้ลี้ภัยไป แล้วก็เป็นสมาชิกพรรค ซี เอ็น อาร์ พี บอกนะคะว่าเลือกตั้งปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม ควรจะเรียกว่าเป็นการคัดสรรมากกว่า เป็นการให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ยมั่นใจว่าพรรคของเขาจะคัดสรรลูกชายของเขาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะสืบทอดการปกครองของตระกูลฮุนค่ะ แล้วปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งในนักการเมืองฝ่ายค้าน เกิมโซคา จากพรรค ซี เอ็น อาร์ พี เหมือนกัน ถูกศาลสั่ง จำคุก ยี่สิบเจ็ด ปี โทษฐานกบฏ สมคบคิดกับต่างชาติจะล้มรัฐบาล เขาถูกกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ผู้นำฝ่ายค้านอีกคนนึงค่ะ สมรังสี ตอนนี้ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ ก็ถูกแบนไม่ให้ลงเลือกตั้ง ยี่สิบห้า ปี เพราะว่าไปบอกให้คนทำบัตรเสียนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็มีการปิดสื่อ Voice of Democracy แล้วก็มีการข่มขู่ด้วยว่าจะถอดการลงทะเบียนของ เอ็น จี โอ ด้วยค่ะ การเลือกตั้งปีนี้ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งที่ เจ็ด แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ ยู เอ็น หรือว่าสหประชาชาติมาช่วยกัมพูชาจัดให้มีการเลือกตั้งตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นายกฮุนเซนชนะการเลือกตั้งทุกครั้งรวมถึงครั้งนี้ด้วย เขาเลือกตั้งกันทุกๆ ห้า ปีนะคะ แต่ว่าชนะมาได้ยังไงเนี่ยเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในการเลือกตั้งแต่ละครั้งของกัมพูชา แต่ที่น่าสนใจสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือ สาม วันหลังเลือกตั้งค่ะ ยี่สิบหก กรกฎาคม สมเด็จฮุนเซนประกาศว่าเขาจะลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ให้ลูกชายคนโตฮุนมาเนตขึ้นมาเป็นนายกแทนเขา เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยจะได้รับการแต่งตั้ง สิบ สิงหาคมนี้ แล้วก็จะทำพิธีสาบานตน ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ
ហ៊ុន ម៉ាណែតនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅល្ងាចថ្ងៃទីម្ភៃពីរខែសីហាឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃបីខាងមុខហើយសូមការគាំទ្រពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជា។
ចំពោះហ៊ុនម៉ាណែតដែលជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីជាមួយនឹងខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក្នុងឋានៈជាប្រធានបក្សហើយអនាគតនឹងក្លាយទៅជាប្រធានព្រឹទ្ធសភាដែលនឹងដើរតួនាទីជាប្រមុខរដ្ឋស្ដីទីនៅពេលអវត្តមានព្រះមហាក្សត្រ។
สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาอธิบายแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเสียสละ แล้วก็หลีกทางให้คนรุ่นใหม่ ให้พวกเขาเนี่ยรับผิดชอบต่ออนาคตต่อไป แต่ลงจากตำแหน่งนายกแล้ว สมเด็จฮุนเซนก็ยังเป็นสสและที่สำคัญเป็นหัวหน้าพรรค ซี พี พี ต่อไป คือยังไงเขาก็ยังมีอิทธิพล แล้วก็มีอำนาจตัดสินใจทางการเมืองนะคะ แถมเขายังบอกด้วยบอกว่า ถ้าลูกชายเขาทำไม่ได้ดี เขานี่แหละอาจจะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งก็ได้ ทีนี้พอนักข่าวถามเขาค่ะว่า ลูกชายของคุณเนี่ยอาจจะมีสไตล์การปกครองที่แตกต่างออกไปไหม สมเด็จฮุนเซนหัวเราะนะคะ แล้วก็บอกว่าแตกต่างนี่หมายถึงแตกต่างยังไง ถ้าเกิดว่าแตกต่างออกไปแล้วเนี่ยหมายถึงการทำลายสันติภาพ ทำลายความสำเร็จของคนรุ่นก่อนหรือเปล่านะคะอ่ะเขาก็ตอบกลับมาแบบนี้ มาดูประวัติของสมเด็จฮุนเซนกันบ้างค่ะ คนที่สามารถอยู่ในอำนาจนานถึง สามสิบแปด ปีได้ ย้อนกลับไปนะคะ สมเด็จฮุนเซนเข้าร่วมกับกองทัพเขมรแดงตอนอายุ สิบแปด และเขาเองเนี่ยก็ต่อสู้ในการยึดพนมเปญในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เสียดวงตาเป็นหนึ่งข้างนะคะ ทีนี้พอเกิดความขัดแย้งกันเองขึ้นในฝ่ายเขมรแดง ฮุนเซนก็เลยไปเวียดนามค่ะ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ต่อมาค่ะ ฮุนเซนกลับมากัมพูชาพร้อมกับกองทัพเวียดนามในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ซึ่งกองทัพเวียดนามเข้ามาล้มเขมรแดง แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า สามารถยึดพนมเปญได้ แล้วก็ตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดขึ้น ในช่วงเขมรแดงซึ่งเป็นยุคมืดของกัมพูชา สี่ ปีนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มีคนเสียชีวิตมากถึง หนึ่งล้านห้าแสน ถึง สองล้านคนด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะ ตอนที่ฮุนเซนอายุ ยี่สิบหก ปี เขาถูกเวียดนามตั้งให้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็ในปีคศหนึ่งเก้าแปดห้า ตอนเขาอายุแค่ สามสิบสอง ปี กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในตอนนั้น เป็นนายกคนที่สองของกัมพูชา แล้วก็อยู่ในอำนาจเรื่อยมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ ในฐานะนายกรัฐมนตรี สมเด็จฮุนเซนเองมีบทบาทในการเจรจาสันติภาพ ที่ทำให้สงครามกัมพูชาและเวียดนามสิ้นสุดลงกับ Paris Peace Agreement หรือว่าข้อตกลงสันติภาพที่กรุงปารีสปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ภายใต้สมเด็จฮุนเซน กัมพูชากลายเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางในระดับต่ำหรือว่า lower middle income การศึกษาสาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐานก็ดีขึ้น กัมพูชาเนี่ยจะมีชื่อเสียงนะคะ ตรงที่ว่าแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆ ใช้เป็นฐานการผลิตก็เกิดการสร้างงาน เศรษฐกิจเนี่ยก็โตเฉลี่ยประมาณสัก เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชัน การละเมิดสิทธิมนุษยชน การใช้ความรุนแรงกับผู้เห็นต่าง การจำกัดเสรีภาพในการแสดงออก การตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็การยึดที่ดินค่ะ คนที่ชอบสมเด็จฮุนเซนเขาก็จะบอกนะคะว่า ไม่มีวันลืมที่ฮุนเซนเนี่ยเป็นคนช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น พ้นจากการปกครองของพลพตสมัยเขมรแดง ในขณะที่คนที่อาจจะไม่ค่อยชอบ ก็จะบอกว่าในมุมของเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มีคนกลุ่มไม่เยอะเลยที่ได้ประโยชน์จากตรงนั้น แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากนะคะ อ่ะทีนี้สมเด็จฮุนเซนจะส่งไม้ต่อให้ลูกชายคนโตฮุนมาเน็ตนะคะ มาดูดีกว่าว่าฮุนมาเน็ตเป็นใคร เป็นลูกชายคนโตของฮุนเซน อายุ สี่สิบห้า ปี แต่งงานแล้วนะคะ มีลูก สาม คน แต่งงานกับบุตรสาวของนักการเมืองคนสำคัญคนหนึ่งในกัมพูชา เขาเป็นนายพลระดับ สี่ ดาว เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพกัมพูชา แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นหัวหน้าฝ่ายต่อต้านการก่อการร้ายเป็นรองหัวหน้าหน่วยอารักขานายกรัฐมนตรี และเคยเป็นผู้บัญชาการกองทัพด้วยค่ะ ในแง่ของการเมืองนะคะ เขาเป็นผู้นำกลุ่มคนรุ่นใหม่ในพรรค ซี พี พี ก็คือเป็นผู้นำปีกเยาวชนของพรรค ซี พี พี แล้วก็อยู่ในคณะกรรมการของพรรคด้วย สมเด็จฮุนเซนประกาศเอาไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าเดี๋ยวเขาจะให้ลูกชายก็คือฮุนมาเน็ตมารับไม้ต่อทางการเมืองจากเขา มาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากเขา ทีนี้พอชนะการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี้ ฮุนมาเน็ตก็สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ค่ะ มาดูประวัติของเขากันหน่อยค่ะ จบโรงเรียนเตรียมทหารชื่อดัง West Point จากสหรัฐอเมริกา จบปริญญาจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก แล้วก็จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยบริสตอลที่อังกฤษ จบด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ เขาหาเสียงเนี่ยเคียงข้างคุณพ่อคือสมเด็จฮุนเซนในการเลือกตั้งปีนี้ ทีนี้ก็เกิดคำถามแล้วค่ะว่า การที่เขามีการศึกษาแบบตะวันตกเนี่ยจะทำให้มุมมองแนวคิดของเขามีความเป็นตะวันตกมากขึ้นไหม หรือไม่ก็อย่างน้อยก็มีความเป็นตะวันตกมากกว่าคุณพ่อหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องรอดูกันต่อ แต่ถ้าเกิดว่าไปถามนักวิชาการอย่างจอห์นแบรดฟอร์ดนะคะ จาก S. Rajaratnam School of International Studies ที่สิงคโปร์ เขาก็จะเทียบแบบนี้นะคะ บอกว่า เรามีผู้นำเผด็จการในเกาหลีเหนือที่ไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆของเขาไม่ได้สะท้อนค่านิยมของสวิตเซอร์แลนด์สักเท่าไหร่นะคะ ตอนปราศัยหาเสียงค่ะ คุณมาเนตบอกว่าการที่คุณหมายถึงประชาชนกัมพูชาโหวตให้พรรค ซี พี พี ก็คือการโหวตให้ตัวของท่านเองนั่นแหละ แล้วก็สัญญาบอกว่าจะทำให้ชาวกัมพูชามีความภาคภูมิใจมากกว่าสมัยนครวัดอีกค่ะ กัมพูชาเป็นประเทศที่มีประชากร สิบหก ล้านคนนะคะ เป็นประเทศที่มีศิลปะวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์อันสวยงาม แล้วก็มีสถานที่เลื่องชื่ออย่างนครวัดนครธม แต่ว่าในแง่ของชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่สามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ค่ะ Transparency International จัดอันดับกัมพูชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ ของประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ก็แปลว่าอันดับนั้นไม่ดีเลยนะคะ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะมีเฉพาะเมียนมากับเกาหลีเหนือเท่านั้นที่ถูกจัดอันดับแย่กว่ากัมพูชาค่ะ ทีนี้ภายใต้สมเด็จฮุนเซน กัมพูชาสนิทกับจีน มีการลงทุนและโครงการโครงสร้างพื้นฐานจากจีนเยอะ นักวิเคราะห์เขาก็มองนะคะว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกากังวลมากที่สุดตอนนี้ ก็คือการที่จีนเข้าไปช่วยปรับปรุงฐานทัพเรือเรียมในจังหวัดศรีหนุวิล ซึ่งตั้งอยู่ริมชายฝั่งอ่าวไทย สหรัฐกังวลค่ะว่าจุดนี้จะกลายเป็นฐานประจำการของกองทัพเรือจีน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริง ก็แปลว่าจีนจะมีฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในบริเวณอ่าวไทย แต่โฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะคะ ทางด้านประธานของ Future Forum Think Tank ซึ่งเป็นองค์กรทำการวิจัยที่พนมเปญ อูวีรัก บอกว่าถ้าใครคิดว่าคุณมาเนตจะถอยห่างออกจากจีน เข้าหาตะวันตกมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องผิดหวังนะคะ เพราะว่าจีนเป็นประเทศมหาอำนาจที่ให้การสนับสนุนหลักกับกัมพูชา ยังไงก็คงจะไม่ทิ้งผู้สนับสนุนหลักไปได้ค่ะ การเปลี่ยนถ่ายอำนาจครั้งนี้ในกัมพูชาอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับตระกูลของสมเด็จฮุนเซนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตำแหน่งอื่นอย่างเช่น รัฐมนตรีกลาโหม และรัฐมนตรีมหาดไทย ตำแหน่งก็อาจจะเปลี่ยนผ่านจากพ่อสู่ลูกได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวจะมีการเปิดสภาวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม แล้วจะมีรัฐบาลใหม่ทำพิธีปฏิญาณตนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ต่อจากนั้นเราก็ต้องมาดูฝีมือของคุณมาเน็ตละค่ะว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีจะปกครองกัมพูชาอย่างไร ส่วนจะแตกต่างอะไรจากสมัยของคุณพ่อหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกัน แต่ต่อให้ลูกชายเป็นนายกนะคะผู้เป็นพ่อก็บอกประชาชนแล้วล่ะค่ะว่ายังไงเขาก็ยังมีอำนาจอยู่ในมือ เขาบอกว่าต่อให้เขาหมายถึงสมเด็จฮุนเซนไม่ได้เป็นนายก แต่ว่าเขายังคุมการเมืองอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรค ซี พี พี การบริหารจัดการทางการเมืองยังอยู่ในมือของเขานะคะ ตราบใดที่สมเด็จฮุนเซนยังอยู่ ก็ไม่น่าจะมีใครกล้าคิดทำอะไร เพราะว่าคนคนนี้คือคนที่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่ในอำนาจ แล้วก็อยู่มาได้ยาวนานถึง สามสิบแปด ปีค่ะ สวัสดีค่ะ